สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกๆท่านครับผม ครับมื้อนี้คนภูพานครับ จะนำพาท่านผู้ชมครับ เข้ามาชมบรรยากาศครับบนเทือกเขาภูพานครับท่านผู้ชม นี่มีชื่อว่า วัดถ้ำพระเวทครับผม ซึ่งเป็นวัดครูบาอาจารย์หลายๆรูปครับซึ่งอยู่สายกรรมฐานครับ ได้มาจำพรรษาพำนักอยู่วัดนี้ครับผม กสิมีหลวงปู่มั่นครับผม หรือหลวงปู่เสาครับแล้วก็สิเป็นหลวงปู่ฝันหลายๆรูปครับแล้วก็ผู้อยู่ก่อตั้งวัดนี้จริงๆก็เป็นหลวงปู่ดุลครับท่านผู้ชมครับผม ครับได้มาอยู่นี่ จำนวนหลายปีครับท่านผู้ชม ครับ เบิ่งความเก่าแก่ความวิเวกครับความสงบของวัดถ้ำพระเวทครับท่านผู้ชมซึ่งตั้งอยู่อำเภอนาแก่ครับจังหวัดนครพนมซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าครับของ
ครับครับ
เอ่อกล้องนี่ครับผม ก็คือ เจดีย์บุรพาจารย์ครับซึ่งเป็นเจดีย์อัฐิธาตุของ ครูบาอาจารย์ครับผม ซึ่งให้ญาติธรรมหรือลูกศิษย์ลูกหาได้ครับมากราบมาไหว้ครับ ก่อนจะขึ้นถ้ำครับผมคนภูพานก็เก็บภาพบรรยากาศครับ รอบๆวัดเนาะครับผม ให้ท่านผู้ชมครับได้เบิ่งครับความสงบความวิเวกความเป็นธรรมชาติครับ ของวัดถ้ำพระเวทครับ ความเขียวขจีของ ภูพานครับผม ครับท่านผู้ชมครับคนภูพานกับฝากครับท่านผู้ชมครับฝากญาติธรรมครับฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ครับผมฝากกดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปครับท่านผู้ชมครับผม ครับสำหรับถ้ำพระเวทนี่ก็ หลังจากจอดรถแล้วก็เดินขึ้นบ่ไกลครับท่านผู้ชมประมาณร้อยกว่าเมตรครับ ก็จะถึงถ้ำนะครับเนาะถึงถ้ำได้ง่ายแต่ว่าถ้ำนี้อุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชม น้ำมีตลอดปีครับท่านผู้ชมน้ำมีตลอดปีเด้อ ครับผมครับด้านหน้านี่ครับผมก็จะเป็น ถ้ำพระเวทครับซึ่งเป็นด้านบนครับแต่ว่าคนผู้พาจะเก็บภาพบรรยากาศครับจะเป็นเพิกหินครับเทิบหินด้านล่างก่อนนะครับเด้อ ครับฝั่งซ้ายมือครับก็สียาวๆไป หลายสิบเมตรครับท่านผู้ชม แต่ว่า ถนนหนทางอาจสิบ่ราบเรียบครับก็สิมีกล้องอาจสิบ่นิ่งนะครับเด้อ ระบบการสั่นก็บ่สามารถช่วยได้ครับ <laughs> พื้นเป็นครุขระครับผม เดินมาเรียบครับ โอ้น้ำไหลครับท่านผู้ชมครับอุดมสมบูรณ์ดีครับ สำหรับท่านไหนมาหน้าฝนก็ระวังครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ตะไคร่น้ำครับผมก็สิหลายจักหน่อยครับ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ น้ำก็สิไหลอาบครับท่านผู้ชม ตะไคร่น้ำเด้อระวังลื่นเด้อครับเด้อ ครับเก็บภาพบรรยากาศครับ อยู่หน้าถ้ำโอ้สวยงามครับท่านผู้ชมครับมีน้ำตกหน่อยๆไหลลงมาครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเอ่อภาพมุมจากด้านล่างเนาะครับเนาะจะเป็นเทิบหิน ส่วนด้านล่างจะมีถ้ำเล็กๆครับท่านผู้ชมครับ ถ้ำเล็กๆครับผมเรียงรายไปเนาะครับเนาะก็จะมีครูบาอาจารย์ก็ได้ไปเฮ็ด สถานที่พักเป็นกุฏิเล็กๆครับด้านบนนะครับเนาะคนอุพานก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับผม ครับพื้นประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นโขดหินใหญ่ๆครับกุลกครับผม โขลกขระครับ บ่ราบเรียบครับ ขออภัยครับช่วงนี้ก็สิเต้นภาพก็สิบ่นิ่งครับอย่าไล่ตาด้วยครับเด้อ <laughs> ครับผม ครับท่านผู้ชมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นเทิบหินเนาะครับเนาะก็ครูบาอาจารย์ได้มา คือจังสร้างเป็น กุฏิพระไว้ข้างบนครับผม ครับ คนพานก็ขึ้นมาเก็บภาพด้านบนครับมีประมาณนี้ครับผม โอ้อยู่ได้ละครับผมโล่งดีอยู่ครับผม โอ้แต่ว่ากับช่วงนี้บ่มีครูบาอาจารย์มาอยู่ครับ เหมือนมีรอยมาอยู่ครับผมในอดีตเนาะครับเนาะตอนนี้ก็เก่าแก่ไปแล้วครับ โอ้ประมาณนี้ครับผม อยู่สูงครับ ครับผมชมต่อไปครับผม ครับหินก็สิเป็นชั้นครับด้านบนครับบนฝาผนังเนาะครับเนาะ ส่วนด้านมุมสุดครับจะมีห้องน้ำครับสำหรับครูบาอาจารย์ได้มาพำนักโอ้ทำยาวครับท่านผู้ชมครับ ยาวมากครับน่าจะประมาณเป็นร้อยเมตรครับท่านผู้ชม โอ้เป็นเทือกหินครับผมเอาครับคนพันกันได้ขึ้นมาครับบนถ้ำครับนี่ครับผมเป็นวัดถ้ำพระเวทครับจุดข้างบนนะครับผม มีรูปหลวงปู่เหรียญครับเบิ่งไกลๆครับน่าจะประมาณนี้โอ้อีหลีครับผม หลวงปู่เหรียญ ค ครับ รูปครูบาอาจารย์หลายๆรูปครับผมหลวงปู่ละอาเนาะครับผม
หลวงปู่ดุลครับอีกองค์หนึ่ง
โอ้ครับ ก็แสดงว่าทำนี่ครูบาอาจารย์ได้มา หลายๆรูปครับหลายๆท่านครับได้มา มาพำนักครับผม ในประวัติครับก็ หลวงปู่ศรีก็ได้มาครับหลวงปู่ศรีมหาวิโรครับผม ครับผมก็สิได้ ถ่ายให้เบิ่งครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อเป็นโครงกระดูกครับโครงกระดูกของมนุษย์ครับซึ่งครูบาอาจารย์นำมาเป็น แนวทางปฏิบัติครับพิจารณาครับ อ๋อ ครับด้านบนก็จะมีพระประธานครับผมมีรูปครูบาอาจารย์ครับ น่าจะเป็นห้องเล็กๆครับเป็นห้องแบบเหมือนห้องพักห้องครับผมห้องกุฏิครูบาอาจารย์ครับผมอยู่เถิบครับผม ฝั่งด้านซ้ายครับท่านผู้ชม ครับได้กราบพระครับกราบพระขอพรครับผม ก็ได้ร่วมบุญกับทางวัดครับ
ครับทำกับประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ครับสุดท้ายครับท้ายคลิปครับฝากกดติดตามครับท่านผู้ชม ฝากกดกระดิ่งเด้อครับ ขอบพระคุณมากครับ